สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุล คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะคะ ช่วงที่มีดาวขยับย้ายจากที่พยากรณ์อยู่นี้ค่ะ มีผลไปถึง 12 กุมภาพันธ์ แต่ว่าการให้ผลของดาวบางดวงนะคะ ก็ยังคงมีความต่อเนื่องไปอีก1เดือนโดยประมาณ และสำหรับช่องนี้เราจะเน้นตีความจากลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะเบื้องต้น ว่ามีความใกล้เคียงกับคุณมากน้อยแค่ไหน ราศีคือผู้ที่เกิด 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ และการตีความนี้นะคะ เราพยายามที่จะไล่เลียงไปตามลำดับเหตุการณ์ เพื่อให้ง่ายต่อการฟัง และก็จะมีบางช่วงนะคะที่จะมีเกร็ดความรู้ที่เกี่ยวกับดวงดาว เพื่อให้คุณรู้ที่มาที่ไปของการตีความ และเนื่องจากเป็นคลิปแรกของปีนะคะ เราจะเริ่มนำเสนอด้วยรูปแบบอื่นกันดูบ้างค่ะ และในที่นี้นะคะ เราขออนุญาตเป็นตัวแทนของพวกคุณ เลือกไพ่หา3คำจำกัดความนะคะ ที่มีความใกล้เคียงกับลัคนาราศีตุลในช่วงเวลานี้ ซึ่งตรงนี้นะคะยังไม่ได้เกี่ยวกับการตีความตามรูปดาวในจักรราศี เลขที่ 49 เปรียบเหมือนกับว่าการได้รับหยิบยื่นโอกาสที่ดีบางอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบใดก็ตามนะคะทำให้คุณรู้สึกมีความหวังมีกำลังใจ บางคนอาจจะมีลาภผลจากช่องทางใดช่องทางหนึ่งค่ะ เป็นสิ่งที่เข้ามาแล้วก่อนหน้าก็ได้นะคะ หรือว่ามีโอกาสที่จะได้รับในอนาคต อันนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเลือกในไพ่ใบต่อไปด้วย เลขที่ 12 ชีวิตมีการขับเคลื่อนค่ะ มีการเดินทาง แล้วก็มีบางเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือก จากภาพนะคะยังมีความลังเล ยังไม่ได้สรุปนะคะ หรือว่าตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะไปซ้ายหรือขวา อยู่ระหว่างการชั่งใจ ว่าจะเอายังไงนะคะ เช่นว่าเลือกที่จะทำงานหรือว่าเรียนต่อ หรือว่ามีงานมากกว่า1อย่าง1อาชีพนะคะ ที่คุณจะต้องเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างจริงจัง หรือว่าได้ที่ทำงาน2ที่เข้ามาพร้อมกันนะคะ คุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกที่ใดที่หนึ่ง หรือว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ จะเน้นไปที่คนโสดซะมากกว่าค่ะ ยังมีความไม่แน่นอนนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์คุณยังลังเล ถือว่าเป็นช่วงหนึ่งค่ะของจังหวะชีวิตนะคะ ที่จะมีเรื่องให้คุณจะต้องตัดสินใจ และเลขที่ 73 นะคะ การแบกรับภาระหนักบางอย่างค่ะ ถือว่าเป็นภาระที่ใหญ่พอสมควร เพราะว่าแต่ละย่างก้าวนะคะ เต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่จากภาพนะคะดูจากเครื่องแต่งกาย สื่อให้เห็นว่าคุณเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะคะในแบบของคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะต้องแบกรับปัญหา แต่ก็จะสามารถหาทางออกเอาตัวรอดได้ หรือในอีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็ไม่ค่อยอยากที่จะปฏิเสธใครค่ะ ถ้าไม่จำเป็น โดยเฉพาะเวลาที่ถูกร้องขอความช่วยเหลือนะคะ ถ้าคุณช่วยได้คุณก็จะช่วย ทำให้เข้าสุภาษิตที่ว่า เอ็นดูเขา เอ็นเราขาด 3 คำจำกัดความนี้นะคะ มีใบไหนที่ให้ความหมายใกล้เคียงกับคุณบ้างไหมคะ คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ค่ะ มาถึงช่วงของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยที่เราคุ้นเคยกันนะคะ สำหรับลัคนาราศีตุล 4 เดือนแรกของปีนะคะ ต่อให้คุณจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ค่ะ แต่ตราบใดนะคะที่ดาวพฤหัสประธานดาวฝ่ายดีนะคะ ยังคงส่งผลที่ดี ก็จะช่วยสามารถผ่อนจากหนักให้เป็นเบา ให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ในคลิปภาพรวมปี 2567 นะคะ เราถึงให้ช่วง 4 เดือนแรกของปีเป็นช่วงนาทีทองสำหรับพวกคุณ เพราะว่าหลังจากนั้นนะคะ คุณเป็น1ใน3ที่ปีนี้ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าภพเรือนที่เสีย วันที่ 30 เมษายนนะคะ นั่นก็คือภพมรณะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีเรื่องที่ดีเอาซะเลยค่ะ แค่ว่าบางอย่างบางเรื่องนะคะ จากที่เป็นเรื่องง่ายมันก็จะกลายเป็นเรื่องยากไป ฉะนั้นนะคะ ถ้าสามารถสะสางแก้ปัญหา รีบเคลียร์งานอะไรได้ ภายใน 4 เดือนแรกนี้นะคะ ควรรีบทำค่ะ อุปสรรคนะคะ มันสามารถเกิดขึ้นตีคู่ไปได้พร้อมๆกัน ก็ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหากันไป และสิ่งแรกนะคะ ที่เห็นเด่นชัดก็คือเรื่องของการติดต่อการประสานงานค่ะ เอกสารนะคะ การทำข้อตกลง จากที่มีความสะดุดติดขัดหรือว่ามีความล่าช้านะคะ จะสามารถกลับมาขับเคลื่อนได้เป็นปกติอีกครั้ง หลังวันที่ 25 มกราคมเป็นต้นไปค่ะ ที่ดาวพฤหัสนะคะ จะกลับมาเดินหน้าเป็นปกติอีกครั้ง แต่มีสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เราอยากให้คุณทราบล่วงหน้าไว้ก่อนด้วยค่ะ ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับคนที่คุณมีส่วนได้ส่วนเสียด้วยนะคะ มีเรื่องของผลประโยชน์ มีการพึ่งพากันรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งค่ะ สามารถก่อให้เกิดเป็นปัญหาได้ในอนาคต ระวังเรื่องของการทำเอกสารข้อตกลงไว้ก่อนเลยนะคะ ตรวจเช็คให้รอบคอบ การให้หยิบยืมเงิน ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็อยากให้คุณหลีกเลี่ยงค่ะ เกณฑ์นี้นะคะ มันจะเห็นผลเห็นภาพชัดเจนก็คือเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป เพราะว่าตอนนี้นะคะอาจจะยังไม่เห็นภาพเห็นผลชัดเจนนัก แต่ถ้าเป็นเรื่องของการทำเอกสารข้อตกลงนะคะ ที่คุณทำแล้วมันมีความครอบคลุมไปจนถึงเดือนพฤษภาคมหรือว่าถึงสิ้นปี อันนี้คือสิ่งที่คุณไม่ควรประมาท สิ่งที่เตือนไปนี้มันสามารถกลับมาเป็นปัญหาได้ให้คุณในภายภาคหน้าค่ะ รูปแบบที่จะเข้ามาของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงกำเนิดของผู้คุณด้วย เราบอกได้แต่เพียงว่าไม่ควรประมาทค่ะ มองในแง่ร้ายไว้ก่อนก็ไม่เสียหายนะคะ เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงจะได้ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบา ฉะนั้นนะคะ เกณฑ์แรกของปีคืออย่าประมาท ถ้าคุณมีเรื่องของผลประโยชน์ที่ทำอะไรร่วมกับใคร ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเป็นเพื่อนก็ตามค่ะ และสำหรับคนที่ติดตามช่องกันมาตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วนะคะ คุณจะได้รับรู้ที่เกี่ยวกับดาวคู่ศัตรูระหว่างดาวอาทิตย์กับดาวอังคารมาตลอดค่ะ เพราะว่าดาวคู่นี้เราพยากรณ์แบบติดตามผลนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นบ่อยนัก แต่ว่า 15 มกราคมที่ผ่านมา เขาได้แยกตัวออกจากกันเป็นการถาวรค่ะสำหรับปีนี้ และสำหรับลัคนาราศีตุลนะคะ คุณต่างจากลัคนาราศีอื่นตรงที่ว่า เป็นลัคนาราศีเดียวนะคะที่ได้ลาภผลจากดาวคู่ศัตรูคู่นี้ เพราะว่าเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภทั้งคู่ค่ะ นั่นหมายความว่านะคะ คุณมีงานที่เป็นงานใหญ่ มีโปรเจกต์ที่เข้ามาก็เป็นโปรเจกต์ที่สำคัญ การค้าการขายก็จะเป็นออเดอร์ใหญ่ๆนะคะ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเหนื่อย เพียงเพราะต้องทำอะไรที่มันเกินมาตรฐานปกติที่พวกคุณเคยทำแค่นั้นเองเลยค่ะ และก็ตั้งแต่นะคะกันยายนปีที่แล้วมาจนถึงมกราคมปีนี้ ถือว่านะคะเป็นช่วงที่ทำมากได้มากค่ะ ส่วนว่าจะตักตวงกันได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับกำลังความสามารถของพวกคุณแต่ละคน บอกได้แค่แต่เพียงว่านะคะสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆค่ะ และเหตุการณ์ล่าสุดนะคะที่ดาวเขาอยู่ในภพสหัชชะกัน ตรงนี้นะคะเพื่อความต่อเนื่องของการตีความ ที่แน่ๆนะคะ ดาวประจำตัวของคุณดาวศุกร์มีการขับเคลื่อนที่ดีค่ะ และนอกจากจะเป็นดาวประจำตัวแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ในคลิปภาพรวมปี 2567 นะคะ เราได้มีการแนะนำดาวที่คุณจะต้องตั้งรับไว้เบื้องต้นค่ะ มีทั้งหมด 3 ดวง หนึ่งในนั้นนะคะก็คือดาวประจำตัวด้วย ฉะนั้นนะคะดาวศุกร์ก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับ เกณฑ์ของการที่จะต้องติดต่อประสานงานค่ะ เป็นช่วงที่คุณจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งได้อยู่ติดที่กันนะคะ เป็นไปได้ทั้งที่จะเป็นการเดินทางได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ไกล การพบปะติดต่อกับสังคมหลากหลายกลุ่มค่ะ หมดเงินไปกับการเข้าสังคมการเดินทางพอสมควรนะคะ แต่ว่าข้อที่ดีก็คือสังคม connection มิตรสหายของคุณจะกว้างขวางมากขึ้น บางคนได้กลับไปพบเจอมิตรเก่าสหายเก่า ระวังเรื่องเดียวค่ะที่เตือนไว้ ถ้าถูกชักชวนนะคะให้ต้องทำอะไรร่วมกัน เมื่อใดที่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณไม่ควรประมาท หรือว่าการได้สะสางธุระที่ติดขัดค้างๆนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องติดต่อพบปะผู้คนค่ะ สายงานอาชีพที่จะนำพาคุณไปพบเจอกับคนหรือว่าสังคมใหม่ๆ หรือว่ากิจการงานที่ทำอยู่ก็อาจจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น เพราะว่าการสื่อสารการต่อรองของคุณก็จะมีความน่าเชื่อถือค่ะ มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามา ผู้ใหญ่ก็จะมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้คุณทำค่ะ รวมไปถึงการนัดหมายนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีความสะดวกราบรื่นมากขึ้น ได้เป็นไปตามที่วางแผนไว้ เกณฑ์ของการที่คุณจะได้เพื่อนหรือว่าคนรู้จักใหม่ๆนะคะ เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าอาจจะต้องติดต่อประสานงานกับลูกค้าต่างประเทศมากขึ้น ส่วนผลในทางลบนะคะ คุณอาจจะได้ข่าวญาติหรือว่าเพื่อนบางคนเจ็บป่วยไม่สบาย บางคนคุณอาจจะมีเหตุให้ต้องห่างเหิน หรือว่าเลิกคบกับญาติหรือว่าเพื่อนบางคนไปค่ะ มีเหตุให้คุณทะเลาะผิดใจกัน และสุดท้ายนะคะ การเดินทางคุณก็ยังไม่ควรประมาทในเรื่องของความปลอดภัย มีโอกาสที่จะยังเจ็บเนื้อเจ็บตัวแบบเล็กๆน้อยๆได้ก็ยังคงมีอยู่นะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คุณเห็นว่าเราจะไม่ค่อยได้เน้นมากนักนะคะ เพราะว่าดูแล้วนะคะ ไม่ว่าจะสถานะไหน ยังไม่ใช่ช่วงที่จะส่งเสริมคุณเท่าที่ควร คนที่เขามีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว เขาก็อยู่ในช่วงของการประคับประคองค่ะ 3 วันดี 4 วันเหนื่อยใจนะคะ หรือไม่ก็จะต้องเป็นรักทางไกลไปเลยค่ะ คบกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ มีโอกาสที่จะราบรื่นมากกว่า ตรงนี้ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดค่ะ มาดูอิทธิพลของดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธนะคะ ที่เขาจะกุมร่วมกันวันที่ 29 มกราคมกันบ้างค่ะ อยู่ในภพพันธุนะคะ มีผลไปถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดินนะคะ ความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว ส่วนเรื่องของธาตุนะคะ พลังงานในการขับเคลื่อน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ และสำหรับดาวพุธนะคะ ก็เป็นดาวอีกหนึ่งดวงเช่นกันนะคะ ที่เป็นดาวเจ้าเรือนที่มาจากภพเรือนที่เสีย ฉะนั้นเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านคนในครอบครัว ก็จะมีเรื่องที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับเหมือนกัน มาดูในด้านที่ดีกันก่อนค่ะ บางคนคุณอาจจะมีลาภผลจากอสังหาริมทรัพย์นะคะ เช่นว่ามีคนมาเช่าบ้าน เช่าคอนโดหรือว่าที่ดิน สายงานอาชีพที่เกี่ยวกับนายหน้าขายบ้านขายรถนะคะ ยังพอไปได้อยู่ค่ะ สินค้าตกแต่งบ้าน หรือว่าช่างซ่อมไฟฟ้าประปานะคะ อะไรที่เกี่ยวกับบ้านนะคะ กับรถที่ดินยังพอมีลาภผลเข้ามาค่ะ หรือว่าถ้าคิดจะทำการค้าการขาย คุณก็อาจจะได้ทำเลที่ตั้งที่ถูกใจ แต่ว่าต้องดูให้รอบคอบนะคะ ในเรื่องของการทำเอกสารข้อตกลง มิเช่นนั้นคุณอาจจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้คุณเสียเปรียบ อีกทั้งนะคะ ยังสามารถพึ่งพากันได้ในกลุ่มญาติพี่ๆน้องๆ และในอีกความหมายหนึ่ง การได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานคุณจะเป็นที่ไว้วางใจนะคะ มอบหมายงานสำคัญสำคัญให้ทำ หรือมีโอกาสที่คุณจะได้ไปงานบุญงานมงคลค่ะ เช่นว่าทำบุญบ้านหรือว่าทำบุญบริษัท ถ้ามีใครนะคะที่มีคดีความฟ้องร้อง การถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ ถูกโกงหรือว่าถูกบุกรุกล้ำเส้นที่ดิน เน้นว่าจะต้องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เป็นหลักค่ะ ช่วงนี้มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้รับความยุติธรรม หรือว่าได้รับตามสิทธิ์ที่คุณควรจะได้ แค่ว่ามันจะต้องมีเรื่องยุ่งยากให้คุณเหนื่อยจะต้องออกแรง ถ้าในพื้นดวงกำเนิดของคุณนะคะ ไม่ได้อยู่ในช่วงที่มีความเสียหายอะไรมากนัก สิ่งที่คุณเคยสูญเสียไปแล้วในอดีตมีโอกาสที่คุณจะได้กลับคืนมา เกณฑ์นี้นะคะมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงกำเนิดล้วนๆเลยค่ะ แต่ละคนนะคะไม่ใช่ว่าจะได้เหมือนกัน อีกทั้งนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้ใช้ชีวิตในต่างแดนช่วงระยะเวลาหนึ่งสั้นๆ อาจจะถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงาน หรือว่าไปศึกษาไปเรียนต่อ เรียนภาษาช่วงระยะเวลาหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็เป็นการไปมาหาสู่นะคะ กับญาติพี่น้องที่อยู่คนละประเทศ ภพเรือนนี้นะคะจะมีสิ่งที่เกี่ยวข้องไม่กี่อย่างค่ะ จะเน้นไปในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่าความเป็นอยู่รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งค่ะ มาดูในส่วนที่คุณจะต้องตั้งรับกันบ้างนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเสียเงินไปกับการซ่อมแซมค่ะ บ้านรถนะคะ อาจจะมีจุดที่ชำรุดทรุดโทรมค่ะ หรือว่าต้องต่อประกันหรือว่าซ่อมบำรุง มีเรื่องยุ่งยากที่เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกที่ดินนะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้น บางคนนะคะคุณอาจจะต้องได้ย้ายที่อยู่ตามที่ทำงานทำให้เกิดความไม่สะดวก หรือว่าห่างไกลความเจริญค่ะ บางคนนะคะความคิดเห็นของคุณก็อาจจะไม่ค่อยลงรอยกับญาติพี่น้อง ตรงนี้ความหนักเบาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัวค่ะ แล้วก็พื้นดวงกำเนิดของพวกคุณด้วย คนรอบตัวคุณนะคะจะมีทั้งที่คุณสามารถพึ่งพาได้ แล้วก็จะมีทั้งคนที่ทำให้คุณเหนื่อยอกเหนื่อยใจไปพร้อมๆกัน ฉะนั้นนะคะก่อนที่จะจบ เราขอย้ำอีกครั้งที่เกี่ยวกับเกณฑ์แรกของปีนี้ ไม่ว่าคุณจะต้องทำอะไรร่วมกับใคร เมื่อใดที่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องคุณไม่ควรประมาท ไม่ส่งผลตอนนี้แต่เบื้องหน้าสามารถกลับมาเป็นปัญหาให้กับคุณได้ อย่าไว้ใจใครค่ะ และในส่วนของไพ่นะคะ ถ้ายังคงจำความหมายกันได้ อยากให้ช่วยคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังนิดนึงค่ะ เผื่อว่าเราจะเอาไปใช้ในการปรับปรุงวิธีการนำเสนอในคลิปต่อๆไป จบแล้วนะคะสำหรับการตีความภาพรวมคลิปแรกของปีค่ะ ถึงแม้ว่าจะยังคงมีอุปสรรคกันอยู่บ้างนะคะ แต่ตราบใดที่ดาวพฤหัสประทานดาวฝ่ายดี ยังคงให้อานิสงส์ที่ดี หลายๆอย่างเดี๋ยวมันจะสามารถขับเคลื่อนไปได้เองค่ะ 4 เดือนแรกของปีนี้ทำอะไรได้ควรรีบทำนะคะ ก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้าย และเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ กับทุกๆบททดสอบต่างๆนะคะ ที่พวกคุณกำลังรับมือกันอยู่ในช่วงเวลานี้ และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่อง ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจหรือว่ากดติดตาม ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ